ถึงโคราชบ้านเอ็ง บ้านเอ็งไม่ต้องเกรงใจกันดอก
การ์ตูน แมวโคราชสู้โควิด ตอนการแยกกักตัวที่บ้าน การแยกกักตัวที่บ้านหรือ Home Isolation เป็นแนวทางสำหรับผู้ป่วยโควิดที่อาการไม่หนัก แล้วรอที่จะเข้ารักษากะโรงพยาบาล แล้วแพทย์ลงความเห็นแล้วว่ารักษาตัวที่บ้านได้ หรือผู้ป่วยโควิดรักษาตัวในโรงพยาบาล หรือสถานที่ที่รัฐจัดให้อย่างน้อย 10 วัน แล้วรอการจำหน่ายเพื่อจะแยกกักตัวกับบ้านต่อ คนที่เข้าเกณฑ์ที่จะแยกกักตัวกับบ้านได้ ก็คือคนติดเชื้อที่สบายดี หรือไม่มีอาการ มีอายุน้อยกว่า 60 ปี มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็เป็นคนที่อยู่คนเดียว หรือมีคนอยู่ร่วมกันไม่เกิน 1 คน แต่ว่าก็ต้องเป็นคนที่ไม่อ้วน ก็คือมีดัชนีมวลกายน้อยกว่า 30 เอาง่ายๆก็คือคนที่มีน้ำหนักมากกว่า 90 กิโล นี่แหละเขาเรียกว่าภาวะอ้วน แล้วก็ไม่เป็นโรคร่วมต่างๆ เช่น โรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง โรคไตเรื้อรัง โรคหัวใจหลอดเลือดในสมอง โรคเบาหวานที่ควบคุมน้ำตาลไม่ได้ หรือโรคอื่นๆตามดุลพินิจของแพทย์ อันนี้น่าห่วง เขาก็จะไม่ค่อยให้แยกกักตัวกับบ้าน และที่สำคัญต้องยินยอมแยกตัวในที่พักของตนเองเด้อครับพี่น้อง จบตอน